หลังจากที่เราสร้าง Account Google Tag Manager และ Container เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รหัส Container ที่ขึ้นต้นด้วย GTM ขีด ถ้าเราจะนำไปติดใน WordPress ให้เรา Copy แค่รหัส Container ครับ หลังจากนั้นให้กลับมาที่หลังบ้านของ WordPress นะครับ แล้วก็ให้ติดตั้ง ปลั๊กอิน หนึ่งตัว ปลั๊กอินตัวนี้ชื่อว่า GTM โฟร์ ดับเบิลยู พี นะครับ ให้เราติดตั้งแล้วก็เข้าไปทำการตั้งค่ากดไปที่ Setting นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เอา Container ID มาวางนะครับ แล้วก็กด Save Change ได้เลย หลังจากที่ติดตั้ง Google Tag Manager Container ที่เว็บไซต์แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะลองทดสอบว่า Tag Manager ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหรือไม่ ก่อนที่จะทดสอบนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องลง Chrome Extension ที่ชื่อว่า Tag Assistant Companion ก่อน หลังจากที่เราติดตั้งที่ Google Chrome แล้วให้กลับไปที่ตัว Container แล้วก็กด Preview ได้เลยครับ ให้เราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็กด Connect ถ้า Pop up Tag Assistant ตรงนี้ขึ้นนะครับ แสดงว่าเราติดตั้ง Google Tag Manager เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราลองคลิกมาที่ตรงนี้ครับ เป็นแท็บที่สองนะครับ แล้วกด Continue เราจะเห็นตัว Container ID จะเป็นตัวเดียวกับตัวนี้ ซึ่งก็จะเป็น Container ID เดียวกับที่เราเพิ่งติดตั้งไปที่ ปลั๊กอิน ของ WordPress ของเว็บไซต์เรานะครับ กลับมาที่แท็บที่สองนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าจะมี Trigger ทั้งหมด หก Trigger หรือเหตุการณ์ด้วยกัน อันแรกคือ Message อันที่สองคือ Consent Initial อันที่สามคือ Initialization อันที่สี่คือ Container Load อันที่ห้าคือ ดี โอ เอ็ม Ready แล้วก็อันที่หกคือ Window Load การเปิดหน้าเว็บหนึ่งหน้านะครับ ก็จะเกิด Trigger หรือ Event ใน Google Tag Manager หก Trigger นะครับ โอเคครับ ถ้าใครที่ขึ้นตามนี้แสดงว่าได้ติดตั้ง Google Tag Manager เรียบร้อยครับ